อย่างเช่นเคสที่ไปผ่าปากกระจับมาแล้วมันไม่เป็นรูปทรงอยากจะมาฉีดฟิลเลอร์เพิ่มเนี้ยหมอก็ไม่รับเพราะว่าการผ่าตัดทุกอย่างมักจะทิ้งพังผืดไว้โดยเฉพาะเรื่องปากกระจับอันนี้ส่วนตัวหมอนะหมอย้ำคือส่วนตัวหมอไม่ทำแต่หมอบางท่านก็อาจจะรับฉีดเพราะว่า มันจะถ้ามันมีพังผืดเนี้ยมันจะเกิดปัญหาว่าเราอยากให้มัน volume ตรงนั้นมันเพิ่มขึ้นมาแต่ด้วยความที่พังผืดมันรัดอยู่เราใส่ฟิลเลอร์ไปเท่าไหร่มันก็ไม่ฟูอย่างที่เราต้องการอะไรแบบนี้นะคะย้ำอีกทีว่าทั้งผ่าทั้งฉีดแก้ปัญหาได้เหมือนกันเอาที่ความสะดวกเราว่าเราจะอยากจะฉีดมันทุกปีหรือเปล่าต้องเข้าใจว่าฟิลเลอร์มันสลายฟิลเลอร์แท้มันสลายได้ทุกปีนะคะแล้วก็ นั่นแหละมันต้องฉีดอยู่เรื่อยๆเวลาเราไปปรึกษาหมอผ่าตัดอะเราอย่าเดินเข้าไปแล้วบอกหมอคะอยากได้ทรงนี้เราบอกปัญหาเขาก่อน เรามีความคิดได้นะว่าเราอยากได้แบบไหนแต่แบบ สิ่งที่หมอเขาอยากได้ยินส่วนใหญ่อะเขาอยากจะรู้ว่าเรากังวลอะไรเพราะว่า หน้าที่หมอคืออะไรแก้ปัญหาให้เราใช่ไหมเราก็ต้องบอกปัญหา มันจะได้ตรงกันไงบางทีถ้าไปบอกอะอยากหน้าเด็กขึ้นแต่ แล้วยังไงความเด็กขึ้นของแต่ละคนบางคนก็จะแบบอยากมีแก้มหรือบางคนคำว่าเด็กของคนนั้นอาจจะแปลว่าหน้าวีอย่างเงี้ยมันจะได้คุยได้ตรงกันจะไม่เกิดความผิดพลาดนะคะ